เคยไหมกับการดูซีรีส์ยันเช้าจนถึงกับตาค้างกันเลยทีเดียว ใครที่ยังไม่เคยบอกเลยว่าต้องลอง เตรียมตัวจดชื่อเรื่องกันได้เลย เริ่มจากซีรีส์จีนสุดฮอตอย่าง รักกันนะคุณสามี ใครที่ชอบนางเอกสุดมั่น ที่คอยต้อพระเอกอยู่ตลอดเวลา บอกเลยว่าห้ามพลาดฟินแบบสุดๆ ต่อมายังคงอยู่กับซีรีส์จีนสายแนวโรแมนติกคอมเมดี้ห้ามพลาดกับเรื่องสะดุดรักมิสเตอร์หลิง เมื่อสาวพนักงานส่งของต้องมาพบรักกับหนุ่ม ซี อี โอ สุดหล่อ ทั้งฟิน ทั้งตลก ครบจบในเรื่องเดียวไปดูกันเลย ต่อมาขอย้ายจากจีนมาเกาหลีกันบ้าง เรื่องแรกซีรีส์ในดวงใจของใครหลายๆคน อย่างชีวิตเพื่อชาติ ความรักเพื่อเธอ เมื่อทหารหนุ่มมาเจอกับหมอสาว กลางสงครามที่ระอุ ทั้งสงคราม ทั้งความรักบอกเลยว่าลุ้นและฟินไปพร้อมๆกัน และเกาหลียังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีแนวโรแมนติกคอมเมดี้ให้ดูกันอีกกับเรื่อง รักนี้ไม่เกินเกณฑ์ เมื่อเทรนเนอร์หนุ่มระดับโลก ต้องมาช่วยหญิงสาวลดน้ำหนัก เรื่องราวความรักและความฮาจึงเกิดขึ้น จุจุจุทางเราขออุบไว้ก่อน ต้องไปดูกันเอาเอง ซีรีส์ทั้งหมดมีทั้งซับและพากย์ไทยด้วยนะ รีบมาดูกันเลยที่แพ็กเกจ ทรูไอดี Plus